ล่าสุดวันนี้นะครับนายกแพทองธารชินวัตรนะครับได้ออกมาแถลงการเพื่อขอโทษพี่น้องคนไทยแล้วนะครับเนื่องจากมีคลิปหลุดนะครับที่คุยกับผู้นำทางด้านกัมพูชานั่นเองนะครับโดยท่านนายกนะครับบอกว่าเป็นการจิตวิทยานะครับในการพูดคุยนะครับเพื่อจะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็แปลง่ายๆแบบนี้นะครับโดยที่พูดออกไปนะครับไม่คิดว่าจะโดนอัดคลิปแล้วก็มาแบล็กเมล์นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการอัดคลิปหรือว่าไม่มีการปล่อยคลิปขึ้นมานะครับเราจะไป รู้เห็นตรงนี้ได้อย่างไรนะครับว่าผู้นำประเทศเราคิดกับแม่ทัพภาคที่สองหรือว่าพี่น้องคนไทยทหารอย่างไรนะครับโดยมีการบอกว่าท่านต้องการอะไรนะครับให้บอกมาได้เลยนะครับแล้วท่านอย่างนี้นะครับเราจะเชื่อใจใครได้นะครับเดี๋ยวล่าสุดนะครับเราไปดูท่านนายกแถลงการของออกมาขอโทษพี่น้องคนไทยกันนะครับ
สวัสดีท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้มี อะไรนะคะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็ได้มีการเชิญ หน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาพูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะคนไทยทุกคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่สองนะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา ว่าเป็นเพียง แท็กติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุยถึงดีเทลต่อๆไปนะคะเพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริงว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟังแล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้นะคะคนไทยทุกคนก็ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะเพราะว่าวันนี้เองค่ะทุกภาคส่วนนะคะได้ สรุปได้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ อันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะอันนี้ไม่ใช่ภัยคุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกันแล้วก็ยินดีที่จะ